ผึ้งแท้
ครับ
เขาเริ่มปิดเขาปิดตา
ครับ
โดยใช้ไข่ผึ้งปิด ซึ่งมันจะต่างกับที่เป็น อันนี้เป็นลูกเป็นลูก
นี่คือน้ำผึ้งแท้ๆนะครับจากผึ้งโพรงไทยนะครับที่ดรพันศรีพลศรีนะครับศึกษานิเทศจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้ศึกษาแล้วก็ทดลองเลี้ยงบริเวณสวนหลังบ้าน จนตอนนี้นะครับสามารถขยายพันธุ์แล้วก็สร้างรายได้จากการขายน้ำผึ้งเดี๋ยวไปดูการเลี้ยงผึ้งของฟาร์มผึ้งจันทริกันครับ
เฮามีแนวคิดจั่งใดครับ คือมาเลี้ยงผึ้งแบบเนี้ยครับผม
คือก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงผึ้งนี่เป็นอาชีพหลักหรือเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพ รองก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลี้ยงผึ้ง มันจะซอยเกษตรกรในการผสมพันธุ์เกสร ดอกไม้นานาชนิด เพื่อเพิ่มผลผลิตให้ทางการเกษตรอันนี้โดยตรงนะครับ อันที่สองผึ้งมีคุณประโยชน์ต่อมนุษยชาติเพราะน้ำผึ้งเดือนห้าเป็นอายุวัฒนะ เกสรดอกไม้ทุกชนิดที่เป็นนานาชนิด ก็จะเก็บมาร่วมกันไว้ในรังนะครับ พอถึงฤดูน้ำหวาน นะครับ เราก็จะสามารถเก็บน้ำหวานได้นะครับอันนี้คือรังผึ้งที่ มาเอามาเลี้ยงและเป็นระบบบริหารจัดการนะครับเป็นผึ้งโพรง นะครับซึ่งอยู่ตามธรรมชาติ นะครับ ตอนนี้เขากำลังเก็บน้ำหวานนะครับเขาไปหาน้ำหวานในธรรมชาติมาเก็บ นะครับ เปิดให้เบิ่งครับ ศัตรูธรรมชาติก็มีครับจิ้งจกเขาต้องเบิ่งทุกเวลา ครับจิ้งจก เนี่ยตอนนี้เขากำลังเก็บน้ำหวานเข้ามาในรังครับ
เฮาไปเอาผึ้งโพรงนี่มาจากทางใดครับ เพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ตอนแรก
ผมค่อนข้างโชคดีอย่างหนึ่งพอมาอยู่หลังคาบ้านผม นะครับแล้วผมก็จับลงมาสู่ในระบบรัง ผมก็บริหารจัดการโดยใส่ค้อนเปื่อยนะครับค้อนเปื่อยก็คือค้อนที่บ่มีเฟรม
อืม
นี่เขาเรียกว่าค้อนเปื่อยนะครับที่บ่มีเฟรม
ครับ
ผมใช้ระบบจัดการแบบการเลี้ยงผึ้งโพรงพันธุ์ต่างประเทศ ใช้ระบบเดียวกันนะครับบริหารจัดการแบบเดียวกันหมด แต่จะต่างจากระบบเลี้ยงของผึ้งพันธุ์ต่างประเทศนิดนึงก็คือเขาบ่ต้อง ให้อาหารให้อาหารเทียม นะครับอาหารเทียมในที่นี้ก็หมายถึงเกสรเทียมน้ำผึ้ง หรือน้ำหวานที่เราปรุงแต่งขึ้นเพื่อให้เขาได้กินในเวลาที่ไม่มีเพราะผึ้งโพรง หรือผึ้งไข่เห่าตามพื้นบ้านเขาจะหากินเองนะครับโดยธรรมชาติที่บ่ ต้อง แล่นแค้นมากเกินไปนะครับอันนี้คือค้อนเปลือกนะครับ
เฮาเอาผึ้งโพรงมานี่ครับเฮ็ดจั่งใดให้มันบ่ตายแล้วก็สามารถเอ่อเจริญเติบโตต่อได้อะครับ
อ๋อการเจริญเติบโตต่อใดเนาะเขาเอามาทางล่างนะครับเขาก็จะใช้วิธีการสยบตามวิธีการของการ ดูแลผึ้งทั่วไปเมื่อสยบเขาอยู่แล้ว เขาก็จับเอานางพญามาเอานางพญาใส่กล่องแล้วมาลงไว้ในในรัง เมื่อลงเสร็จเรียบร้อย เขาก็เอาล่วงบางล่วงมามัดติดกับค้อนนะครับเขาอยู่เป็นค้อนเป็นค้อนเป็นค้อน หลังจากนั้นก็ เอาเผิงคือเป็นเผิงงานทั่วไปนี่ โกยเขามาใส่บางเป็นบางส่วนแล้วก็ปิดรัง เผิงงานเมื่อได้กินนางพญาเขาจะเขามาอยู่ในนี่หมดเมื่อเขาได้อยู่ในนี่หมดแล้วเขาก็ยกไปไว้หม่องใดก็ได้ นะครับ
และอาหารตั้งต้นช่วงแรกต้องให้หยังเสริมบ่ครับ
ถ้าโดยปกติ เขาต้องเบิ่งมีอยู่สองกรณีคือหนึ่งสภาพธรรมชาติมีอาหารบ่ ในเวลาที่เขาเอาเผิงมามันเป็นฤดูน้ำหวานไหลน่องบ่ ถ้าเป็นฤดูน้ำหวานไหลน่องก็คือประมาณเดือน กุมภามีนาเมษา สามเดือนนี้บ่จำเป็นต้องให้อาหารถ้าเขาไปเอาเผิงในฤดูน้ำหวานที่บ่ไหลน่องเช่นฤดูฝนตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยา นะครับสามเดือนนี้พอเอามาปุ๊บเขาจำเป็นต้อง เอาน้ำผึ้งผสมกับน้ำตาลกับน้ำกวนๆละเอามาตั้งให้เขาข้างในเพื่อเขาจะได้ใส่เชื่อมค้อนแล้วก็ ประทังชีวิตในช่วงแรกที่เขายังบ่คุ้นชินครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับ
กล่องที่เราเลี้ยงนี่เป็นกล่องขนาดเท่าใดอะครับผม
อ๋อกล้องที่เลี้ยงนี่ครับขนาดนี้ผม ใส่สี่สิบห้า นะครับข้างในใส่สี่สิบข้างในใส่ ยี่สิบห้าครับ สี่สิบห้าคูณสี่สิบสูงยี่สิบห้า
ส่วนประ ส่วนประกอบหลักๆของอ่ากล่องเลี้ยงผึ้งต้องมีอิหยังแหน่อะครับผม
ส่วนประกอบหลักๆของกล่องเลี้ยงผึ้งก็จะมีค้อน อ่ามีไม้ มีฝาซึ่งทำโดยสังกะสีนะครับฝาสังกะสีแผ่นเรียบ เอามาติดแปะแล้วก็ขาตั้งนะครับขาตั้งเฮาเฮ็ดตามรูปแบบที่เฮาสามารถออกแบบได้ของผมเฮ็ดแบบ พับเก็บได้ เฮาสามารถเคลื่อนย้ายดึงตัวนี้ออกเฮากับพับเพื่อเคลื่อนย้ายง่ายนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ต้นๆนอกนั้นก็ถ้าอยากใส่อุปกรณ์ที่ที่สมบูรณ์แบบ อของเผิงพันธุ์ต่างประเทศก็ได้อันนี้ผมก็ออกแบบเองนะครับ หมวกสำหรับขอบ ไว้เขามาต่อยบริเวณหน้าตาเขาถ้าต่อยมันก็บวมครับ <laughs> คือคือกันไว้อันนี้เขาบ่รู้บ่ดุครับร่างนี้บ่ดุ บ่ได้ใส่วิธีการสยบครับเขาเปิดบังเลยเขาบ่ดุครับนี่เขาก็อยู่ครับ
ในหนึ่งรังนี่ต้องมีจักค้อนนะครับผม
อ่าคำว่าค้อนนี่ตอนนี้ผมเฮ็ดไว้รังหนึ่งสิบสามค้อน นะครับเฮ็ดไว้สิบสามค้อน สิบสามค้อน ผึ้งถ้าถึงเวลาเก็บฤดูน้ำหวานไหลน่องคือมกรากุมภามีนาเมษาเอาสี่เดือนเต็มๆเขาจะเต็มสิบสามค้อนสถิติผมเคยเก็บมานี่สิบสามค้อนผมเอารอบเดียวได้สิบเอ็ดขวดครับรังนี้ได้สิบเอ็ดขวด ผ่านไปอีกยี่สิบมือเอาอีกได้สี่ขวดนะครับสรุปแล้วได้สิบห้าขวดนั่นคือสถิติสูงสุดแต่โดยพื้นฐานทั่วไปรังนี้ก็ อย่างต่ำ สามถึงห้า อันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์สามถึงห้าขวดได้แล้วต่อปีครับปีหนึ่งเก็บครั้งเดียว ครั้งหนึ่งอาจจะเก็บอยู่สองรอบรอบเมษาแล้วก็รอบกลางพฤษภาของทุกปีครับผม
เอ๊ะตัวฝาเป็นหยังเราถึงต้องใส่สังกะสีนำครับเป็นไม้บ่ได้บ่ครับ
อ่าตัวนี้จะเป็นไม้อัดข้างใน ใส่สังกะสีเพื่อกันน้ำกันฝน นะครับเพราะว่าบ่ให้ฝนมันไหลเข้าไปมันจะผุ นะครับผมจะเอา กระเบื้องแตกๆที่บ่บ่สามารถใส่ตั้งงานต่อไปได้ มาปกเทิงอีกครั้งหนึ่งเพื่อบังลมบังแดดเป็นเรื่อง หน่อยๆนะครับแต่ว่านี่ฝามันคงทนแล้วนะครับ
ตัวกล่องนี่ต้องมีจุดให้เขาเข้าออกนำบ่ครับนี่
มีครับนี่คือจุดนี้เขาออก นะครับ จะทำทำเป็นรูแล้วไม้กันไม้ตัวนี้จะสามารถยกออกเขาได้นะครับแต่ยกออก ก็จะเปิดทั้งกล่องนะครับตัวนี้จะยาว ประมาณเครื่องเส้นนะครับหรือหามิลนะครับความสูงเพื่อให้เขาหลอดเขาเอาได้ ถ้าเขาเปิดช่องกว้างศัตรูก็จะเข้ามาทำลายเร็วๆเป็นพวกผีเสื้อกลางคืน ตัวห้ามตัวเบียน จิ้งจกผมเห็นเมื่อกี้เร็วครับ จิ้งจกมือหนึ่งกินมือละสิบตัว สิบมือกับร้อยตัวแล้วครับ เพิ่งตัวหนึ่งก็จะออกได้ยี่สิบเอ็ดมือจะออกจากร่วงได้มามาบินได้ก็ยี่สิบเอ็ดมือ
อาหารของผึ้งที่เราเลี้ยงนี่พออ่านางพญาแล้วก็อ่าผึ้งงานี่เขามาร่วมโตแล้วตอนนี้จะเป็นอาหารอิหยังอะครับ
อ๋ออาหารที่เขาได้มีสองอย่างคือหนึ่ง น้ำหวานจากดอกไม้สองเกสรจากดอกไม้มีสองอย่าง สามน้ำ นะครับน้ำเขาจะหาทั่วไปนะครับถ้ามีบ่อน้ำอยู่ใกล้มีสระน้ำที่เขาขุดไปเขาจะไปหาเองส่วนน้ำหวานก็จะเอาตอนฤดูดอกไม้บานกับเกสรจะพร้อมๆกัน ถ้าบ้านเฮาส่วนใหญ่ก็มีดอกมันป่าช่วงนี้ก็ดอกมันป่า ครับดอกบักเข่ง ดอกจานนะครับดอกสาบเสือถึงมันหลายๆนะครับ นอนกับป้าไปครับบักเข่งหลายตอนนี้ครับ
สถานที่ที่เหมาะที่จะเอาอ่ารังผึ้งมาตั้งนี่ต้องเป็นจั่งใดอะครับ
ผักหอมบ้าง ก็ต้องร่มรื่นทั้งวันเห็นไหมครับนี่ร่มรื่นนี่ต้นมะม่วงร่มรื่นทั้งวัน ควรจะเป็นร่มไม้ที่ที่ร่มรื่นแล้วก็มีร่มโกกนิดนึงบ่บ่ชื้นมากแล้วก็บ่ร้อนหลายเพิ่งเขาจะอยู่ได้ดีนะครับอันนี้ผมก็เลือกทำเลประมาณนี้
เราตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจากเอานางพญากับผึ้งงานมาร่วมกันตอนนี้ดนปานใดครับถึงจะเริ่มอ่าเก็บน้ำผึ้งได้อะครับ
อ่าครับ เอ่อตรงนี้มันจะอยู่กับบริบทกับสภาพแวดล้อม ถ้าเขาเก็บถ้าเขาเพิ่งมาตั้งฤดูน้ำหวานไหลน่องเนี่ย แค่สามเดือนเขาเก็บได้ทันที เขามาตั้งเดือนมกรา เมษาเก็บได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือมีหน้าเก็บก่อนก็ได้ถ้าก็ไม่แถวนั้นบริเวณนั้นบานหลาย หรือถ้าสวนแถวนั้นเป็นสวนลำไยทั้งหมดสวนลีจีทั้งหมดแค่ยี่สิบมือเก็บเลยครับ ครับพ่อเพิ่งมาตั้งก็เก็บเลยนะครับพอเพิ่งโพงมันทำร่างเร็วอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไร อันนี้คือการเก็บเนาะตามนั้น
ตอนนี้ในช่วงที่อ่าเกสรดอกไม้หมดแล้วครับตอนนี้เราจะดูแลเขาจั่งใดต่อครับ
อ่าเกสรดอกไม้หมด อ่าในธรรมชาติของเฮามันต้องมีป่าป่ามันจะมี ดอกไม้หรือมีพันธุ์ไม้บาน เป็นบางชนิดซึ่งสลับกันไปซึ่งเขาสามารถอยู่ได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ เขาอยู่ได้ก็เพราะผึ้งโพรง เขาจะเก็บอาหารไว้ ในค้อนซึ่งในช่วงที่มีฤดูน้ำหวานและน้องเขาจะเก็บไว้กินพอดีในช่วงของเขาคำว่าพอดีคือพอสิ้นเมษาเอาไงว่าเมษานี่อาหารหมดปุ๊บ กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเอาประมาณห้าเดือนนี่เขาจะกินพอดีของเขาอันนี้คือผงโพงนะครับถ้าบ่มีคนมาฉกฉวยโอกาสหรือเอาของเขาหนีเขาก็จะกินพอดีพอดีเขาจะเก็บไว้ นะครับทั้งน้ำหวานทั้งจากดอกไม้นะครับ
ผลิตภัณฑ์จากผึ้งนี่มีมีน้ำผึ้งแล้วมีอย่างอื่นอีกบ่ครับ
นอกจากน้ำผึ้งแล้วเขาก็ ต้มเอาไข่ผึ้ง นะครับไปเฮ็ดเป็นส่วนผสมเช่น ถ้ามีเป็นอุตสาหกรรมหนักอะผสมเป็นวัสลินไปเฮ็ดสบู่สบู่นะครับพวกไข่ต่างๆเอาเป็นสิ่งที่ล่อลื่นหรือพวกนึงก็เป็นเห็ดเสน่ห์นางพญาสำหรับล่อผึ้งโพรงนะครับต้มเป็นก้อนนะครับต้มออกมาก็จะเป็นก้อนหรือเอาไปทำเทียนอย่างนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับผลิตภัณฑ์นอกนั้นก็ ถ้ามันเยอะๆสังในในฟาร์มยังไงเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์จากนมผึ้งผลิตภัณฑ์จากเกสรดอกไม้อบแห้งอย่างนี้นะครับใส่แคปซูลขายนะครับก็มีแบบนี้ก็มีครับ ครับผม
สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากทดลองเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับหรือว่าอยากได้น้ำผึ้งเดือนห้าแท้ๆนะครับก็ติดต่อดรพันศรีพลศรีได้นะครับที่ฟาร์มผึ้งจันทร์สิรินะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด ครับ